สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเดอะเงาะ ชาแนลนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Online นะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีหาเงินแบบที่ 3 ของผมนะครับผมโดยคลิปนี้เนี่ยผมจะขึ้นไปยิงที่ Clock Tower ชั้น 4F ครับซึ่งต้องใช้กุญแจทองในการลงไปยิงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าของที่ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับผม นี่ครับ ก็คือข้างบนตรงนี้ไม่ต้องนับนะครับผมไม่เกี่ยวก็คือเข็มเนี่ยได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ของที่อยู่ในนี้ทั้งหมดครับ นี่ ประมาณนี้ครับผมถ้าเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธียิงที่ผมขึ้นไปชั้นนั้นเนี่ยผมไปยิงยังไงก่อนอันดับแรก ก็ตามนี้ครับผม ผมก็จะนั่งอยู่ที่บริเวณตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะปลอดภัยสูงจะถามว่าบางครั้งมีมันเกิดไหมก็มีครับผม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเจ้าตัว alarm เนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิด ดังนั้นมันจะเกิดแต่พวก clock ธรรมดาครับพวกนาฬิกาคุณปู่อ่ะผมก็จะ buff AB แล้วก็เดินยิงอยู่ ตรงซีกแถวนี้ครับก็คือในชั้นนี้เนี่ยผมแบ่งได้ว่าที่มันเกิดเยอะๆอ่ะนะ เราแบ่ง minimap เลยครับขวาบนเนี้ยเราตีครึ่งหนึ่งเลยครับผมครึ่งล่างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก clock ธรรมดาเนี่ยหรือนาฬิกาคุณปู่ที่เราเรียกกันเนี่ยจะเยอะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นครึ่งบนน่ะจะเป็นพวก alarm ไลเวิร์ดพวกนี้ครับ ก็คือค่อนข้างแบ่งชัดเจนจำนวนความเยอะเนี่ยมันจะอยู่ตามที่ผมบอกถ้าเป็นนาฬิกาคุณปู่จะอยู่โซนล่างถ้าเป็น clock ไอ alarm ครับจะอยู่ข้างบน ซึ่งห้องซ้ายบนกับขวาบนเนี่ยจะมี alarm เยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นห้องซ้ายล่างกับขวาล่างเนี่ย มันจะมีนาฬิกาคุณปู่เยอะแล้วความพิเศษที่ว่าทำยังไงให้มันได้อีลูเยอะๆสำหรับที่อยู่ชั้นนี้เนี่ยก็คือเราต้องวิ่งซีกล่างครับผม ซ้ายล่างขวาล่างแล้วก็กลางล่างเนี่ยจะเป็นที่เกิดของนาฬิกาคุณปู่แล้วนาฬิกาคุณปู่เนี่ยเวลามันตายแล้วเกิดเนี่ย พอหลังมันพิงลงกับ พื้นเนี่ยมันจะเกิดทันที ถ้ามันเกิดตรงบริเวณที่เราอยู่ก็โชคดีไปเพราะว่าผมบางครั้งก็เกิดที 3-4 ตัว เนี่ยพอตายหลังชนปุ๊บมันก็เกิดหลังชนปุ๊บมันก็เกิด หรือถ้ามันไม่เกิดห้องนี้มันก็จะเกิดห้องกลาง มันก็จะ วนๆกันอยู่แค่นี้แหละครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในซีกซ้ายล่างนะ ขวาล่างซ้ายล่าง แล้วก็ตรงกลางล่างมันจะเยอะครับผม จากที่ผมลองวิ่งดู ลองยิงดูหมดแล้วนะแต่ผมว่ายิงนาฬิกาคุณปู่เนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่าเห็นป่ะครับเนี่ยพอหลังมันแนบพื้นปุ๊บมันจะเกิดทันที มันจะเป็นบางตัวนะครับ มันจะค่อนข้างจะเกิดเยอะครับบอกเลยว่า เนี่ยเกิดได้นะครับ พอหลังมันแนกพื้นอ่ะคือไอตัวนาฬิกาคุณปู่เนี่ยตายเสร็จจะเกิดเลยครับส่วนของที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ซึ่งวันนี้ถ้าผมขายขยะทั้งหมดนี่ผมก็คงจะได้ เสื้อกล้ามบาโฟแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปล่าบอสกับพวกเพื่อนด้วย ก็เลย ต้องนั่งทำของหน่อยแล้วเดี๋ยวธนูก็จะเปลี่ยนในอนาคตแต่ว่า จะต้องเอาเสื้อกล้ามเหมือนกางเกงในมาก่อนเดี๋ยวขายของวันนี้ก็คงจะได้แล้วแหละครับ โอเคส่วนเจ้าตัวเอลเดอร์เนี่ยพยายามเน้นยิงธรรมดาก่อนนะเพราะว่า จากที่ผมลองอะนะมันจะมี skill หนึ่งอะ skill frost อะ ก็คือ เวลามันไล่ frost อะถ้าเราไม่ยิงธรรมดาไว้ไม่ทันนะผมเคยเบิ้ลมันนะ แต่พอช่วงขาดปุ๊บอะแม่ง frost เราติดปุ๊บแม่งลงไฟขนาดมัน frost แล้วไฟผมตายเลยอะ <laughs> โอเค ทีนี้เรามาลองขายขยะกันดูดีกว่าครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งราคาที่ผมกดเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ เครื่องคิดเลขเดี๋ยวเราค่อยรวมทีเดียว นี่ครับ ราคาที่ผมคิดเอาไว้คร่าวๆ gift box ผมตีไว้ที่ราคา 9,000 ผมได้มา29 กล่องOBB ผมตีไว้แค่ 40,000 ซึ่งก็ที่เห็นกันประมาณนี้ 40,000 หรืออาจจะ 38,000 39,000 แต่เวลาผมตั้งขายก็ 40,000 มันก็ออกทุกทีอ่ะ โอเคแล้วก็คลิปอาจจะมีราคาขึ้นลงเพราะว่าผมไม่ได้เดินตลาดนานแล้วอ่ะ ผมก็ตีไว้ที่ 300,000 แล้วกันเพราะจริงๆบางทีผมก็เห็น 300,000 400,000 ไม่รู้เหมือนกันครับก็ตีไว้ต่ำก่อนแล้วกันส่วนอีลูเนี่ยผมตีเอาไว้ให้ที่ก้อนละ 18,000 โอลิ ผมตีเอาไว้ที่ก้อนละ 40,000 ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันขึ้นไปเท่าไหร่แล้วแต่ว่าก็ตีไว้ที่ 40,000 แล้วกัน แล้วก็กุญแจเงินกุญแจทองเนี่ยผมไปดูมาเมื่อกี้เลย กุญแจ ที่ลงแค่ครับกุญแจเงินน่ะจะอยู่ที่ 17,000 แล้วก็กุญแจทองจะอยู่ที่ 9,000 กว่า 17,000 กว่าไอ้กุญแจเงินน่ะผมก็ตีเอาไว้ที่ตัวเลขกลมๆแล้วกัน กุญแจเงิน 17,000 กุญแจทอง 9,000 โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าขายขยะมันจะเป็นเยี่ยงไรเงินในตัวผมก็มีไว้แค่เปิดคลังนะครับ300 กว่าก็คงไม่ต้องไปนับมันมาก ผมจะเอาไปเท่าไหร่ก่อนดี เชี่ยใส่ไม่ได้ ไม่ได้ 1,200 แล้วกัน โอเค 1,200 ได้อยู่ 1,200 โอเคไหวอยู่ โอเคน่าจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปลองโยนขยะดูครับผม อืดหน่อยอืดหน่อย ขายรอบนี้มั่นใจว่าน่าจะต้องได้แล้วล่ะครับ ก้ามบาโฟ เฮ้ย นี่ก็ขายไปเลยแล้วกัน เฟบิกจริงๆเนี่ยต้องเก็บเอาไว้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับขายแม่งเลยครับ โอเคก็มาแล้ว1,300,000ดึงออกมาไอ้นี่ไม้แท้ก็เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้ราคาแต่รู้แต่ว่าหมวกฟางมันขายกันใบละ 35,000ผมว่ามันก็ได้หลายตังค์อยู่นะได้หลายแสนอยู่นะสำหรับถ้าเอาไอ้ไม้แท้ไปทำหมวกฟางอ่ะก็ไปบวกกันเพิ่มแล้วกันครับผมเดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วกันว่าเท่านี้เนี่ยมันได้เงินเท่าไหร่ได้ โอเค นี้เป็น1,700,000แล้วจะถึง2 ล้านหรือเปล่า หมดเลยก็ได้โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับผม ส่วนใบไว้ผมลืมบอกไป ว่ะเมื่อกี้นี่ไงหัวมันขาดอยู่นี่ว่ะผมลืมบอกใบไว้ครับใบไว้ผมให้ไว้ที่200นะ จริงๆมันน่าจะแพงกว่านี้ผมจะไปทำใช้เองแต่ว่าก็ตีราคาไปแล้วกันว่า200ส่วนมะนาวเนี่ย1,000แน่นอนครับเพราะว่าส้มอ่ะ มัน800กว่าส้มเนี่ยมันเพิ่มแค่10กว่านิดๆเองแต่มะนาวเพิ่ม20กว่า ดังนั้นผมก็ตีราคามะนาวไว้ที่ 1,000 โอเค ขายขยะมาได้อันนี้อะไรวะ น่าจะผมยิงได้จากวิปเปอร์อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันคือเสื้ออะไร ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นเสื้อม่วงๆวะ อ๋อ ซิลโลบลู อ๋อ silver robe ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีราคาขายได้ป่ะครับโยนร้านแม่งเลยครับ ตัวละ 4,000 เนี่ย โอ้ไม่โยนดีกว่าแค่ตัวละ 4,000 เองไม่เป็นไรครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเรามาลองสรุปกันเลยแล้วกันขยะตีไปว่า 2,800,000 แล้วกันนะครับผม โอเคเรามากดตั้งแต่แรก White herb น่าจะเป็น 59,600 บวกมะนาว 203,000 บวก gift box 260,000ฮะ 261,000 ผิด โอเค บวก OBB 102,000 บวกคลิป 300,000 บวกอีลู 1,500,000 1584123แล้วก็โอลิ 840,000 1234 แจเงินทั้งหมด 629,000 แจทอง 180,000 กุญแจทองเนี่ยจริงๆมีเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ว่าผมต้องใช้ขึ้นลงขึ้นลงผมก็เลยทั้งแม่งครับก็เลยหายไป ได้ทั้งหมด 4,200,000 บวกกับค่าขยะ 2,800,000 แล้วกัน1 2 3เท่ากับ7 ล้านครับผม อันนี้คือไม่มีของว้าวเลยก็คือไม่มีการ์ดไม่มีเนี่ยแล้วผมได้แร่จากดาบมาด้วยนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ไอ้ไม้แท้เนี่ย ผมว่ามันจะต้องได้เงินอีกหลายแสนอยู่เพราะว่าผมไม่รู้ว่าหมวกฟางใบหนึ่งเนี่ยมันใช้ไม้แท้ทำกี่อันแต่ว่าหมวกฟางใบหนึ่งเนี่ยมันขายกัน 35,000 30,000 35,000 ประมาณนี้ครับซึ่งมันกี่ใบอะสมมุติว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่อะเดี๋ยว100หรือ200อะถ้าเกิดว่า100นี่ก็ได้ตั้ง7ใบเลยนะ โอ้ก็บวกเข้าไปอีกเยอะอยู่นะ3ใบก็ล้านหนึ่ง3ใบก็แสนก็ได้อีกหลายแสน โอเคก็ตีไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่า7 ล้าน ส่วนถามว่าบางคนเนี่ยมีถามว่าพี่ไม่หักอะไรพวกกัมเกิมเหรออ้าวเอาง่ายๆครับถ้าคุณจะไปฟาร์มคุณก็ไปซื้อแค่ bubble gum แล้วขึ้นไปฟาร์มแล้วคุณก็หักแค่กัมแต่ตัวผมเองเนี่ยผมต้องเก็บเลเวลด้วย ดังนั้นผมเลยใช้ hardcore ดังนั้นต้นทุนของแต่ละคนจะไม่เท่ากันถ้าคุณต้องการจะไปฟาร์มจริงๆคุณก็ซื้อแค่กัมไปฟาร์มแล้วคุณก็ลบเอาแต่ผมอะใช้ hardcore ไปฟาร์มโอเคนะครับผมคือผมเอาเลเวลด้วยไม่ใช่ตาลีตาเหลือกฟาร์มอย่างเดียว คือประมาณนี้ก็เท่ากับว่าคลิปนี้ก็ชั้น4ผมไม่รู้ให้แล้วไม่มีของว้าวเลยได้มา7 ล้านแล้วก็แร่จากดาบตัวนี้ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็ไปลองดูกันเองแล้วกันครับผมมีหลายอย่างก็ไม่ได้คิด โอเค อย่างลืมนะครับที่ผมบอกฮันน่ะควรจะใส่หมวกของขวัญไว้นะครับ gift box ได้ทุกรอบเลย แล้วก็ไม่ใช่เงินน้อยๆมันได้เงินเยอะนะ ควรจะใส่ครับผม ยิ่งเราเป็น Knight นี่ยิ่งต้องใส่เลยเวลาลากโบเนี่ยเดี๋ยวตัวต่อไปผมเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะปั้นอะไรดี โอเคครับงั้นก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ฝากไว้ด้วยครับเดอะเงาะ ชาแนลนะครับผมชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย